โอเคสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับซิด LA เนาะวันนี้ก็ จะมาแบ่งปันนะครับ วิธีการดีดกีตาร์ให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาในแนวสามช่านะครับ ก็เป็น แนวจังหวะสนุกสนานที่ทุกคนชื่นชอบเนาะโอเคนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ <coughs> มาดูสัญลักษณ์นะครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้อง เออดูก่อนนะครับ เวลาเจอสัญลักษณ์วิธีการดีดต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการนับจังหวะนะครับ การนับจังหวะในตรงนี้นะครับ ก็จะใช้จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ธรรมดานะครับ เนาะโอเค ต่อไปนะครับมาดู สัญลักษณ์ที่ใช้นะครับ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับดูทีละตัวนะครับ ก็จะเป็น ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นดีดลงนะครับ และหลังจากนั้นน่ะระหว่างตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สองเนี่ยมันก็จะมีดีดขึ้น แล้วก็มิวสายนะครับ ดีดลง แล้วก็ ดีดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่สามจะไม่ดีดนะครับ จะว่างไว้นะครับ แล้วก็มาดีดอีกทีก่อนถึง ตัวที่สี่เนาะก็จะเป็น ขึ้นลง ขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นลงลง ขึ้นหยุดลงไม่ใช่ขออภัยนะครับ เนาะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดีดกันช้าๆนะครับ เชื่อว่าทุกคนที่ ติดตาม ตั้งแต่ อี พี แรกๆนะครับ ตั้งแต่ part แรกๆจะเข้าใจสัญลักษณ์ที่ผมอธิบายนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ กลับสามารถกลับไปดูได้นะครับ ผมตัดเป็นคลิปช็อตสั้นๆแล้วนะครับ โอเค นะครับอ่ะดูตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่ง เอา D minor นี่แหละง่ายดีสามช่านะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง นะครับ หนึ่งหนึ่งสองนี่ครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามจะไม่ดีดครับ จะว่างไว้ นะครับ ต่อต่อไปตัวที่สี่นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ครับ ตัวที่สี่เนาะ มันก็คล้ายๆตัวที่สามนั่นแหละครับ ก็คือ ตัวที่หนึ่งดีดหนึ่งที ตัวที่สองก็ ตัวที่สามก็หยุด ตัวที่สี่ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมานับกันช้าๆนะครับ อันนี้คือแบบ แบบนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สอง สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม ทันไหมครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหนึ่งห้องจังหวะสามช่าจะมีประมาณนี้ครับ เนาะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้า นับด้วยดีดด้วยไม่ถนัดนะครับ ลองลองท่องดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลง ต่อไปสอง ขึ้นหยุด ลง นะครับ ลงขึ้นหยุดลง ต่อไปตัวที่สามเว้นไว้นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ก็จะเป็น ขึ้นหยุดลงเหมือนกันนะครับ ลงขึ้นหยุดลงขึ้นหยุดลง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  เร็วไปไหม <coughs> โอเคช้าๆครับอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งสองพร้อมไป ลงขึ้นหยุดลงขึ้นหยุดลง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  โอเคเนาะถ้าเพื่อนๆไม่ทันก็กรอกกลับไปกลับมาได้นะครับอ่ะต่อไปนะครับอ่ะดูแบบฝึกหัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แบบฝึกหัดแบบ หนึ่งคอร์ด นะครับในหนึ่งห้องเนาะ โอเค นับเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ สองสองสามสี่สามสอง สี่สามสองสาม ประมาณนี้ครับ เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยไม่มั่นคง จะลางไปให้หวนกลับคืนมา อพอแค่นี้ก่อนครับโอเคโอ้ลืมอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าเพื่อนๆฝึกคล่องแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ ไม่จำเป็นต้องแบบแบบนี้ก็ได้นะครับลงขึ้นหยุดลงขึ้นหยุดลง แล้วไอ้ตรง ตรงเลขสี่อ่ะเพื่อนๆสะบัดไปอีกก็ได้นะเพื่อ ความ เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่ออารมณ์เพลงเนาะ อย่างนี้ก็ได้นะครับลงขึ้นหยุดลงขึ้นหยุด ครับ โอเคนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับในคลิปต่อไปเนาะจะสอนจังหวะอะไรนั้นก็ คอยติดตามดูนะครับมีอะไรก็สอบถามได้ทาง inbox ครับผมสวัสดีครับ